สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับขนมฝักบัว ขนมไทยโบราณอีกชนิดหนึ่งกันนะคะ
ส่วนประกอบนะคะของขนมฝักบัวนะคะ ก็ประกอบไปด้วยแป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งสาลี เกลือ น้ำกะทิ น้ำใบเตย กล้วยหอม และน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ ค่ะสำหรับวิธีการทำนะคะ เราก็มาเริ่มจากการนำแป้งทั้ง3อย่างนะคะ ก็คือแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเจ้า แล้วก็แป้งสาลีนะคะ ผสมรวมกันไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเกลือค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วย น้ำตาลปรี๊บค่ะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้เราก็มาใส่กล้วยหอมนะคะ หั่นลงไปเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ได้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้ว ทีนี้เราก็นำส่วนผสมแป้งแล้วก็กล้วยเกลือนะคะ ก็ผสมรวมกัน ขยำรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วพอ กล้วยเริ่ม บี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำกะทิ ค่ะนิดนึงเนาะ ยังไม่ต้องใส่หมดนะคะ ค่อยๆใส่ แล้วก็ขยำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราได้น้ำกะทิไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยค่ะ ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ ค่อยๆขยำแล้วก็นวดนวดให้เข้ากันก่อนนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูวิธีตอนเสร็จแล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงกันค่ะ ที่เรานวดแป้งมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะก็ได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำกะทิที่เหลือกันลงไปนะคะ ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็คน ไม่ต้องให้เหลวมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องให้ข้นจนเกินไป ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราพักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาทอดกันค่ะ อันนี้ก็เป็น หน้าตาของแป้งนะคะ ที่เราหมักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าจะมีฟองนะคะ เกิดขึ้น ทีนี้ก่อนเรานำไปทอดนะคะ แป้งนี้เราก็ควรจะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เพื่อที่บางทีแป้งมันนอนก้นนะคะ มันจะได้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันค่ะ ในการทอดนะคะ เราก็จะตั้งกระทะก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ เราถึงจะใส่แป้งลงไปค่ะ เรามาหยอดกันเลยนะคะ โดยเราจะหยอดแป้งลงไปตรงกลางนะคะ ประมาณ1กระบวยค่ะ สังเกตนะคะ ก็จะบานเต็ม กระทะของเราเลยค่ะ ทีนี้เราก็รอให้มันเดือดนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ สังเกตนะคะว่ามันเหลืองแล้วเราก็จะเห็นเป็นรูปเหมือนไข่ดาวเลยนะคะสำหรับขนมฝักบัวนะคะแล้วทีนี้เราก็ เอาน้ำมันวนๆๆนะคะ เพื่อที่จะได้ สุกและกรอบค่ะ ก็เอาน้ำมันนะคะตะล่อมตะล่อมไปที่ ขอบขนมนะคะ สังเกตนะคะข้างๆก็จะเริ่มเหลืองค่ะ ทีนี้เรามากลับด้านขนมกันนะคะ ชวบก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ขนมฝักบัวของเราค่ะ พอทอดสุกแล้วนะคะเราก็ตักขึ้นมารอให้มันสะเด็ดน้ำมันนะคะ ในตะแกรง ค่ะ เดี๋ยวเราทอดไปให้หมดแป้งกันแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะและนี่ก็คือขนมฝักบัวที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำง่ายมากเลย ถ้ายังไงก็สนใจก็ไปลองทำกันดูนะคะ เอาไว้ทานเล่นได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปทำขนมฝักบัวไว้ทานเล่นกันนะคะ